ลากมาลากมาเสียบเอาดึงมากดมาเสียบอีกทีเสียบอีกทีโอ้ยดอกนี้ครับเอาเรียบร้อยครับ สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์และในไฟนี้ครับเป็นคิวของฟ้านิมิตวิริยะฟาร์มที่ถูกประกบให้เจอกับอาจารย์มวยเขมรติดตามรับชมครับอาจารย์เขมรครับจะใช้ศาสตร์มวยเขมรที่เคยปราบสิงโตจนเกลี้ยงประเทศกัมพูชามาแล้วมาปราบมวยไทยด้วยวิธีไหนโปรดติดตามรับชมครับและก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มาที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ 31 มกราคมปี สองพันสิบเก้า หรือตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชา นักชกไทยของเราครับฟ้านิมิตวิริยะฟาร์มครับไฟนี้เจอกับพรมสลายนักชกชาวกัมพูชาครับ นี้ชกในพิกัด หกสิบ กิโลกรัมกำหนด ห้า ยกครับ รายการนี้มีขึ้นที่เขมรและกัมพูชาครับนี่ครับนักชกไทยครับ ฟ้านิมิตวิริยะฟาร์มครับ กำลังไหว้ครูอยู่นี่ นักชกกัมพูชาครับผมสลายครับผมสลายรายนี้นี่ถือว่าเป็นแม่ระดับ อาจารย์มวยเขมรเลยนะเออ ฟ้านิมิตครับยี่สิบเจ็ดปีในตอนนั้นครับ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรครับผมสลายนักชกชาวกัมพูชาครับระดับอาจารย์มวยนะสี่สิบห้าปีนะเออ แต่มั่นใจอ่ะกระดงกระดูกอะไรเงี้ยคือระดับอาจารย์มวยอ่ะมันมันต้องไม่ธรรมดานะ สี่สิบห้าปีนะครับอายุแกในตอนนั้นครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับ แม่แต่ดูเหมือนว่าส่วนสูงนี่จะเป็นรองทางด้านของฟ้านิมิตวิริยะฟาร์มอยู่ชัดเจนเลยนะ แต่แกไม่กลัวนะแกบอกว่าแกแหมแกอาจารย์มวยอ่ะอาจารย์มวยเหม็นนะเออเดี๋ยวจะโชว์แม่ไม้ในตำนานนี่ขนาดสิงโตหมดประเทศมาแล้วนี่ แค่ฟ้านิมิตนี่สิวสิวเออสิวสิวอย่างแน่นอน ผมสไลด์นี่แกแม่สักสึกโอ้โหนี่พวกทรงทรงแบบ เข้มขลังอ่ะเออทรงแบบเข้มขลังอ่ะ โอ้น่าจะมีอาคมด้วยนะไว้นงไว้หนวดโอ้โหอ่ะลิงเกอร์สาวยกป้ายครับต้องมีให้ดูแทบทุกเทปครับไม่มีเดี๋ยว เอฟ ซี เราจะว้าวครับ อ่ะดูไปพลางๆก่อนมวยเริ่มครับกรรมการล้อสับครับ เรียก ล้อสับครับ มือมาแล้วอ่าเรียกเรียกให้พร้อมหน่อยเตรียมเตรียมเตรียมอ่าเตรียม เรียกกันครับ โอเคสับชกครับยกแรกเริ่มครับ วันนี้นี่เจอกับอาจารย์มวยเขมรครับไม่ธรรมดานะเห็นไม่ธรรมดานะอ๋อเห็นป่ะโอ้เมื่อสักครู่เห็นป่ะ โอ้โหจะกระโดดบินครับกระโดดแตะแปดชั้นครับโอ้โห ยังไม่ได้ทำอะไรกันครับแค่กระโดดขู่เฉยนะแต่แค่ขู่เฉยนะเออ อย่าให้เอาจริงระดับอาจารย์มวยเหม็นนี่มันมันไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ขยับครับทางด้านของพรมสลาย ชกไทยก็อาจจะเก่งหน่อยครับจังหวะนี้ครับสาดขวาไปหนึ่งที รอโยกครับโยกหาจังหวะเข้าทำครับก่อนจะไปก่อนจะใช้แม่ไม้ แม่ไม้ฆ่าสิงโตอ่ะเออสิงโตยังเกี้ยงประเทศมาละโอ้แค่มวยไทยคนเดียวนี่มันแบบโธ่สิวสิวเออโอ้จังหวะนี้ครับแต่สูง แต่สูงก็ยังแหมยังโดนไม่เท่าไหร่ครับโดนโดนนวมซะมากกว่าครับติดกาดซะมากกว่าครับโอ้นี่ครับคนดูคนดูมารอดูอาจารย์มวยเหม็นนะจะโชว์แม่ไม้ในตำนานแม่ไม้ในกำแพงครับ เรียกว่าแม่ไม้นี้มีเป็นพันปีอ่ะเออ โอ้ จังหวะนี้ครับของของจับในเด้งไปหนึ่งทีครับเด้งไปหนึ่งทีอีกทีครับ แม่รวบล่างครับล่วงล่างครับแม่ไม่รู้เป็นท่าไม้ตายของมวยเขมรว่าเอาจังหวะนี้ครับโดนเสียบล่างมาล่างมาเสียบเอาดึงมากดมาเสียบอีกทีเสียบอีกทีโอ้ยดอกนี้ครับเอาเรียบร้อยครับโอ้โหใช้เชือกเป็นหมอนนอนแล้วครับเอาเอานอนอาซ่าอาซ่าว่าไงครับจานจานว่าไงจาน อ่านับเหมือนไหวครับโอ้ยดีครับดึงละดึงมากดโอ้ยแทงเขายอดหน้าโอ้ยตบด้วยบ้องหูเอาเข่าตบบ้องหู โอ้โห โคตรทารุณครับอ่ะไม่รอช้าครับแจกให้ครับ จับขวางเสียบ ลากมาเสียบสร้างมาเสียบเสียบอีกทีเสียบอีกทีอ่าเอาเอามือกันจะเอามือกันโอ้โห แม่ไม้ของเขมรนี่มันไม่ธรรมดาจริงเอามือกันเข่าโอ้โหเอามาหินยิงจ่อยางครับจ่อยางโดนอีกทีครับเรียบร้อยครับโอ้โหหน้าคว่ำเลยครับ โอ้โห แม่ไหวเอานอนอาซ่าคลายฟันยางครับถ้าไม่ตายมาแล้วครับคลายฟันยางโอ้โหโดนเสียบเข้าบ้องหูครับ โอ้โหยังโหดครับ โอ้โหไม่น่าจะลุกขึ้นมาแล้วครับตอนนี้อาจารย์ โอ้โหลูกศิษย์ต้องหามแล้วครับตอนนี้ เสียบโอ้ยแทงยัดเข้าปลายคางครับพี่น้อง อะไรมันจะไปรอดล่ะพี่น้องเอ้ย ดูครับกดกดมาเสียบโอ้โหแทงยัดเข้าปลายคางโอ้แทงไม่เกรงใจอาจารย์มวยเหม็นเลย เรียบร้อยครับนอนอ้าซ่าอย่างที่เห็นแล้วครับ อ่ะลุกลุกขึ้นมาได้ครับอ่ะยังไหวครับโอ้โหโดนแทงตบบ้องหูได้เข่า แทงเข่าเข้าปลายคางอีกครับโอ้โห น้ำใจนักกีฬาครับเข้าไปขอโทษขอโพยอาจารย์มวยเหม็นครับ ผมสลายเรียบร้อยครับลูกศิษย์ต้องมาจุงลงนะครับตอนนี้ รอชูมือครับอย่างเป็นทางการครับอาจารย์มวยเหม็นครับใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีครับเรียบร้อยครับนอนอ้าซ่าคายฟันยางครับสุดท้ายก็ได้ใช้ท่าไม่ตายนะท่าคายฟันยางนะโอ้โห กรรมการครับรอชูมือครับ นักชกไทยแล้วครับฟ้านิมิตวิริยะฟาร์มครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกพรมสลายอาจารย์มวยเขมรไปในยกแรกนี่เองครับแบบว่องไวครับแม่ในเมื่อน็อกระดับอาจารย์รับไปหนึ่งล้านเหรียญครับโอ้โหเกณฑ์กี่บาทนี่เดี๋ยวช่วย ตอบแอดมินเลยครับแอดมินอยากรู้เนี่ยมันกี่บาทมันจะใช้หมดหรือเปล่าเนี่ยเออไม่แน่ใจจริงๆรับชมจบที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นยังไงบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ